นะครับ สวัสดีครับอยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับวันนี้นะครับ เข้ารอบลึกๆมาก็มาอยู่ที่หนองยามาเอครับ เบอร์สามเจ้าเสียครับนะครับ ตัวยก นะครับเบอร์หนึ่ง เจ้าปิ๊กครับหนองยามาเอนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ เจ้าต้าจะเป็นตัวยกครับต้ามอกรุงเทพนะครับ เจ้าต้าแล้วก็เจ้า กาดนะครับ กาดเป็นตัวเตะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขัน ตะกร้อโอเพ่นระหว่างหนองหญ้าม้าพบบาร์เบอร์เดินสาย เซตที่หนึ่งบาร์เบอร์เดินสายส่งนักกีฬาลงสนามครับ
ฝั่งทางนู้นบาร์เบอร์เดินสายครับ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ตรงนี้หนองย่ามา หนองย่ามาเอนะครับ เอาโยงเข้ากลางว่าไง โอ้ย โอ้ยังได้ครับ โยกเจ้ากาดโอ้โหเรียบร้อยครับ
บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
มาครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ บาร์เบอร์เดินสายครับสวัสดีครับพี่ว่าไงครับ วันนี้ได้ลงไหม
บิ๊กแมตช์ครับ
โอ้บิ๊กแมตช์โอ้จัดไปจัดไป อ๋อเหมาะสมกับบิ๊กแมตช์ <laughs> มาดูเจ้า
หนึ่งศูนย์
กาดครับลูกเสิร์ฟ เสมอเสิร์ฟมาแล้วครับเจ้ากาด ตัดเข้าหน้ากลางโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห
บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
ครับพี่ โทษครับ ดื่มเบิง เอาแล้วครับอาจารย์ซีเก้ต้องสั่งแล้วครับซีเก้หนองยาไม้ครับ เอาละครับหนองยาไม้เอครับปิ๊ก เสียนะครับ
สองศูนย์
เบอร์หนึ่งเจ้าปิ๊กเจ้าเสียเบอร์สาม ว่าไงครับบาร์เบอร์เดินสาย เอาแล้วครับอุ้ยเจ้าปิ๊กนั่นโยกเข้าไปฟักเข้าให้โอ้ยติดบล็อกครับ
บล็อกนี้บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
โอ้บาร์เบอร์เดินสายได้แต้มครับ เจ้าเสียเตะติดบล็อกครับตรงนี้นะครับ เอาละครับ โอ้โห
ศูนย์สาม
มาดูเสิร์ฟ เจ้าเสีย เสียน้องยาหมาเสิร์ฟไปว่าไงโยกเข้ามาเจ้ากาด ว่าเข้าให้โอ้ลูกออกครับ
ลูกออกหนองยามาได้แต้ม
โอ้ยเตะออกครับลูกนี้ครับ เอาแล้วครับคึกคักแล้วครับ โอ้โห มาดูเสิร์ฟน้องปิ๊กครับ
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามครับน้องลูกเสิร์ฟน้องปิ๊กน้องยามา ปิ๊กตัดไปทางกาด โยก กาดโอ้โหติดบล็อกครับ
บล็อกดีหนองยามาได้แต้ม
โอ้โห เจ้าเสียครับบล็อกเต็มบล็อกเลยครับลูกนี้มาแล้วครับน้องยามาเอครับ โอ้โห <laughs> เต็มบล็อกเลยครับบล็อกใหญ่ครับ
สองสาม
สองต่อสาม น้องยามาเอเจ้าเสียเสิร์ฟไปกาดเปิดโจกตอก โอ้โหติดบล็อกว่าไงยังตามเกี่ยวโยก โอ้โห ลูกนี้ครับ
บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
เด็กของของครับต้องดาบสองเลยครับเจ้ากาดครับอืม เอาแล้วครับ มาดูเกม
สี่สอง
เสิร์ฟของ เจ้ากาดครับ สี่ต่อสอง เสิร์ฟมาอ้าวลูกออกครับลูกนี้
เสียเปลี่ยนชื่อส่ง หนองยามาได้แต้ม สี่สาม
สี่ต่อสามครับมาดูเสิร์ฟ ของบาร์เบอร์เดินสาย ตัดเข้ามาหน้าขวาเจ้าเพียเปิดเจ้าปีกยกเสีย
หนองยามาได้แต้ม
โอ้น้องยามาได้แต้มครับฟาวครับลูกนี้นะครับโดนตักข่ายครับ เอาแล้วครับ โอ้โหนะครับเยาวชนหนองยามา
สี่เท่า
สี่เท่าครับ ดูเสิร์ฟเจ้ากาดโอ้โหเจ้าวัดหัวเน็ตครับ
หนองยามาได้แต้ม
โอ้โหนะครับ นั่นไงครับมาแล้วห้าสี่ครับ ห้าสี่มาแล้ว นะครับ เอาเลยครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ เจ้าเสีย ตัดเข้ากลางว่าไงครับเจ้ากาดเปิดยกกาด ปักเข้าให้โอ้
บาร์เบอร์สายได้แต้ม
โอ้ยบาร์เบอร์เดินสายได้แต้มครับ เอาแล้วครับ บล็อกลงฝั่งตัวเองครับ เจ้า เสียครับ อาจารย์ฝั่งหนองยามาบอกว่าเสิร์ฟง่ายๆครับซื้อเกมบล็อกครับ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ เสิร์ฟไปว่าไงครับ โยกาด อาเข้าให้โอ้โห
บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
ยอดครับผม ครับผม เอ้า น้องเฟื่องไปไหน กลับหรือยัง เขาบิ๊กแม็กไหม <laughs> น้ำใจ
ห้าหก
ห้าต่อหก อ้าวเสียหยอดว่าไงโอ้ยกาดลูกนี้ปักเข้าให้โอ้โห
บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
ตีหนักตีแรงครับ อัดไปเลยครับเจ้ากาดครับ น้องย่าม้าเอนะครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้าครับ ดูเสิร์ฟของบาร์เบอร์เดินสายบาร์เบอร์เดินสายตัดเข้ากลางว่าไงโอ้ยเจ้าปิ๊ก
บาร์เบอร์เดินสายได้แต้ม
หลุดครับลูกนี้ โอ้ย โอ้โหนะครับ คุมหลังก็อาจารย์ก็อาจารย์ซีเก้นะครับพาเด็กๆมาหาประสบการณ์ครับนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับประสบการณ์เยอะแน่นอนครับ
แปดห้า
น่าจะเป็นเดินสายครับตะกร้อนะครับก็ชิงเงินรางวัลแน่นอนครับฝั่งนู้นครับ มาว่าไงน้องปีกยกโอ้ยยกสั้นโอ้โห
อย่ามาได้แต้ม
ไม่มีบล็อกเลยครับลูกนี้ยกสั้นเกินครับ แต่ยังเตะทันครับ โอ้โห เอาแล้วครับ
แปดหก
แปดต่อหก มาดูวงเสิร์ฟของบาร์เบอร์เดินสาย ตัดเข้ากลางโอ้
เสีย
เอาเข้าเส้นส่งครับ
เหยียบเส้นส่ง
โอ้โห เข้าเส้นส่งครับ คู่นี้สูสีครับมันจริงๆครับ โอ้โหคุยกันอะไรกับกรรมการครับ ไม่ได้ครับกรรมการครับเจ้าบอสทบบอกไม่ได้ครับ ต้อง ห้าม ห้ามเหยียบเส้นครับ ไม่ได้เลยครับโอเคครับ มีพูดคุยกันนะครับ
นะครับนักกีฬา ตอนเสิร์ฟนะครับห้ามออกมาทางเส้นเหลืองนะครับไม่งั้นกรรมการจับแล้วนะครับ
โอเคครับกรรมการโอ้โหเด็ดขาดมากครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปดครับอย่างเจ้าเสียเสียหนองยามาโอ้โหตัดลูกนี้ถือว่าตัดได้ดีครับแต่ว่ายังเร็วครับบาร์เบอร์เดินสายเจ้าการโอ้โหลูกนี้ครับ
บาร์เบอร์สายได้แต้ม
เปลี่ยนเป็นสลับแตะ นะครับกระทืบครับลูกนี้โอ้โหได้แต้มครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ
สามสองลองสองขวย
นั่นไง มา
เจ็ด
โอ้ย
เก้า
โอ้เจ็ดต่อเก้านะครับมาดูวงเสิร์ฟน้องปิ๊กครับน้องปิ๊กโอ้ยตัดเข้ากลางว่าไงเจ้ากาดเปิดยกบาร์เบอร์เดินสายปาเข้าให้โอ้ โอ้โหยังทันว่าไงโอ้โห โอ้ยครับ
หนองยาม้าได้แต้ม
โดนบล็อกหนองยะมาครับเต็มเต็มครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหนะครับ
ขายที่ละลึกแล้วกูลูกพี่ไงกู
โอ้โห
แปดเก้า
แปดต่อเก้า
ทำไมถูกจัง ผมเซ็นไว้ก่อนได้ไหม
โอ้โหติดโอ้โห
บาร์เบอร์สายแต้ม
ลูกนี้ครับ เจ้ากาดเตะดีครับเตะ คอมคอมโยงมาครับโยงหลัง โอ้
สิบแปด
สิบต่อแปดครับ มาดูเสิร์ฟเจ้ากาด กาดเดินสาย ปีก เยาวชนหนองย่ามา โอ้โห
บล็อกดีเรื่องสายแต้ม
เต็มบล็อกครับ โอ้โหครับเจ้าเสียเตะไม่ผ่านบล็อกครับลูกนี้
นักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
โอ้โหคู่นี้มันจริงๆครับ มันจริงๆครับคู่นี้ครับ เอาแล้วครับ เปลี่ยนแดนแล้วครับโอ้โหคู่นี้ครับ บาร์เบอร์เดินสายครับ
นักกีฬาสนามครับ
สุดยอดจริงๆครับ <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ข้างสนาม
สิบเอ็ดแปด
<laughs> เรียกพี่ได้ไหมเรียกพ่อครับโอ้โห มาดูเสิร์ฟของบาร์เบอร์เดินสายเสิร์ฟไปปิ๊กเปิดเออเสียเปิดปิ๊กยก โอ้โห โอ้โหสัตว์แบงค์นรกโอ้ยบาร์เบอร์เดินสาย
บาร์เบอร์สายแต้ม
โอ้โหนะครับ สุดจริงๆครับ ทางฝ่ายบาร์เบอร์เดินสายครับ โอ้โหนะครับ มาดูเสิร์ฟเจ้ากาดครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับ เดินสายครับ ดีกีบอกว่าเดินสายเลยครับ
สิบสองแปด
สิบสองต่อแปด บอกว่าเดินสายเลยครับคู่นี้ ตัดโอ้ยทางหน้าเจ้าปิ๊กเจ้าปิ๊กยก เสียโอ้โห
หนองยาม้าได้แต้ม
น้องเสียครับ เยาวชนหนองย่าม้าครับ ขึ้นไม่รอครับนะครับ บาร์เบอร์เดินสายนะครับวันนี้โอ้โหสู้กันมันจริงๆครับคู่นี้ครับ ครับกินเบียร์พี่ ครับพี่เออใช่ครับน้องโอเค โอเคครับน้องเพิ่ม ทั้งพี่ทั้งน้องโอเค
ไม่ผมเอาคืนแล้ว นี่ผมยังไม่เอา
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าเจ้าไว้ก่อนเด้อ แต่ตอนนี้หิว โอ้โหตัดหน้าโอ้โห เนี่ยบาร์เบอร์เดินสายครับ
มาเพิ่มสายได้แต้ม
บาร์เบอร์เดินสายโอ้โห ต้องบอกว่าขึ้นชื่อว่าเดินสายนี่ประสบการณ์นี่ โอ้โหลูกนี้ครับ เสิร์ฟแปรมันเสิร์ฟฟรีเลยครับอืมตัดเข้าช่องกลางครับลูกมันแรงด้วยครับ สุดๆครับ บาร์เบอร์เดินสาย <laughs>
เก้าสิบสอง
เก้าต่อสิบสองว่าไงเจ้าเสียโอ้ยเสิร์ฟดีนะครับเจ้าแต่ว่าบาร์เบอร์เดินสายยังทัน โอ้โหปาดนรกครับบาร์เบอร์เดินสายครับ
มาเบอร์สายแต้ม
เจ้ากาดครับบอกว่ายกอะไรยกแบบนี้ครับ ต้องโวยนะครับ คำว่า คำว่าเดินสายครับ นะครับต้องบอกว่ายก หลากหลายครับ
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามเยาวชนหนองย่าม้าว่าไงลูกเสิร์ฟไปเจ้าปิ๊ก ปิ๊กตัดเข้ากลางว่าไงครับ กาดเปิดยกบาร์เบอร์เดิน โอ้โห
มาเบอร์สายแต้ม
โอ้โหบาร์เบอร์เดินสายได้แต้มอีกแล้วครับ โอ้ประสบการณ์ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเตะไม่ได้ครับโวยกันอีกแล้วครับโอ้โหบาร์เบอร์เดินสายครับ โอ้โหนะครับ นะครับ เยาวชนหนองย่าม้านะครับ
เก้าสิบสี่
หาประสบการณ์ครับ เก้าต่อสิบสี่ว่าไงโยกบาร์เบอร์เดินสายโอ้โห
มาได้แต้ม
โอ้โห จะยกสั้นๆยกหนีบล็อกครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้ จะยกหนีบล็อกครับแต่ยกสั้นไปหน่อยครับ เจ้ากาดบอกว่าลำบากมากครับลูกนี้โอ้โหนะครับคู่นี้ครับ ต้องบอกว่าเล่นไปด้วยยิ้มไปด้วยครับ
สิบสี่สิบ
สิบสี่ต่อสิบครับ โอ้โหยิงเจ้าเสียเปิดพลิกยกเสีย โอ้โห
มาได้แต้ม
หยอดได้ดีจริงๆครับ น้องเสียครับ เดี๋ยวชนน้องย่าม้านะครับ โอ้โหนะครับน้องย่าม้าเอครับ บาร์เบอร์เดินสายครับ
สิบสี่ครับ กีฬาพร้อม สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับมาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเจ้ากาดครับ เจ้ากาดโอ้โหลูกนี้ครับบาร์เบอร์เดินสายเอ้าปีนี้นึงโอ้ยก โอ้โห ยังแก้ไขได้ครับลูกนี้โอ้โหเจ้าเสียนะครับ
มาได้แต้ม
เปิด ไม่ดีนะครับ
บาเบอร์ส่งลูกหนึ่งครับ
แต่เจ้าปียังตามยกนะครับโอ้โหลูกนี้ แก้ไขได้ดีครับ เอาละครับ
สิบสี่สิบสอง
สิบสี่ต่อสิบสองครับต้องเทรนกันแล้วครับฝั่งทางนี้นะครับ บาร์เบอร์เดินสาย สิบสี่ต่อสิบสอง โอ้แต่เขาเอาโห
บาร์เบอร์สายแต้ม
โอ้โหมาแล้วครับ บาร์เบอร์เดินสายครับ
นักกีฬาผู้หนังครับหนองยามาของนานอก
ลูกเสิร์ฟมาจนได้ครับบาร์เบอร์เดินสายนะครับโอ้โหนะครับ ต้องขอเวลานอกเลยครับเยาวชนหนองยะม้าครับอย่างหนองยะม้าเอนะครับ ครูก็ต้องไป บอกเด็กนะครับตอนนี้นะครับ ช้าๆครับต้องบอกว่าช้าๆครับ
สิบห้า
น้อยๆสิบสองต่อสิบห้าครับ ยังไม่ห่างครับ อาจารย์ชิเก้ว่าใจต้องมาเลยครับโอ้โหบาร์เบอร์เดินสายยกนี้ โอ้โห เจ้า
บาร์เบอร์สายแต้ม
ปิ๊กครับ ไม่น่าบ้านโอ้นี่ครับ
ครับคู่ต่อไปนะครับ อุ้มซี่กับไทยบุญดีนะครับ
คู่บาร์เบอร์เดินสายครับต้องบอกว่ายกหนีบล็อกกันโอ้โหเนี่ยครับ
เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ
ยกหนีบล็อกเก่งจริงๆครับ ฝั่งบาร์เบอร์เดินสายครับ
สิบสองสิบหก
ครับตอนนี้ก็มีอาจารย์นะครับพาคณะลูกศิษย์มาแข่งนะครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์วุฒิเกรียงไกรใจแจ้งนะครับ
สองต่อสิบหกครับ โอ้ต้องเบรกครับลมครับ
ส่งทีมเข้าแข่ง
เวลาพร้อมสิบสองสิบหก
ครับก็สนับสนุนลูกศิษย์ด้วยดีเสมอมานะครับอาจารย์วุฒิเกรียงไกรใจแจ้งนะครับ
สิบสองต่อสิบหก ว่าไงครับเปิดครับเจ้ากาดโยกเข้าไปหรือบาร์เบอร์เดินสาย
ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ลูกออก
โอ้ลูกออกครับ
หนองยาไม้แต้ม
โอ้
โอ้โหตะกร้อกำลังมันครับคู่ต่อไปครับอุ้มซี่ไทยบุญดีนะครับ
นะครับมาแล้วครับหนองย่ามาครับ หนองย่ามาตามมาเลยครับตอนนี้ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฝนไม่ตกครับ
สิบสามสิบหก ลูกนี้หนองยาไม้แต้ม
มาแล้วครับบาร์เบอร์เตะติดบล็อกแล้วครับ อืมผลก็ดีหนึ่งสี่นอ
สภาพฝนฟ้านะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าฝนตก ก็คงจะหยุดนะครับ หยุดครับถ้าถ้าตกครับแต่ช่วงนี้แข่งกันครับ
สี่
สิบหกต่อสิบสี่ครับ มาดูเสิร์ฟของบาร์เบอร์เดินสาย เอาเลยครับ เจ้าพลิกยก เอาโหย โอ้โหยกลูกนี้ครับ
หนองยาไม้แต้ม
โอ้โหนะครับยก สั้นไปหน่อยครับแต่ยังทันครับ ยังได้ครับ
ต่อเลยครับต่อเลยเพราะว่าฝนจะตกนะครับ
ครับ
สิบหกสิบห้า
ครับเอาให้จบคู่นี้ก่อนนะครับ สิบหกสิบห้าครับ โอ้ครับเล่นดี
โอ้ไปแต้ม
เอาแล้วครับหนองยามาครับมาแล้วครับ บาร์เบอร์เดินสายดูช็อตๆไปนะครับผม นะครับ
สิบหกเท่า
สิบหกเท่าครับ
ครับถ้าฝนตกรถออกได้นะครับไม่ติดนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อาจจะฝนอาจจะหยุดก็ได้ครับ
ว่าไงครับ น้องปิ๊กยก โอ้โห มาแล้วครับ
มาได้แต้ม
หนองย่ามาครับ มาเรื่อยๆครับโอ้ยเกือบ อันว่านี่ไทยโอครับโอ้ยเกือบเลยครับเมื่อกี้
โอ้ครับ
โอ้ย
เหลี่ยมพิเศษขึ้นมานะครับสนใจเหลี่ยมตีตาม
นิดเดียวเลยครับ ครับยังไม่กลับ สิบเจ็ดต่อสิบหกเอาแล้วครับบาร์เบอร์เดินสายเปิดยกเข้าไปเจ้ากาดอ้าว
เอาแล้วครับสิบแปดเท่าเองครับ
ครับผม
โอ้โหครับ
ครับครับร้อยเยอะเลยนะ
ครับเลยครับ
อยู่บ้านหยัง ตำบล
ตำบลเกษตร
อ๋ออันนี้ก็ไปซื้อนาอยู่ตำบลดงข้างน้อย
โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ครับกี่แต้มครับกรรมการ
สา
สิบเจ็ดเท่าครับ
สามสิบแปดไร่
ปาดอยู่อยู่ตรงข้างบ่ครับ
บ้านพลแท่น
บ้านพลแท่น
เหมือนเดิมครับคู่ต่อไปครับอุซี่ไทยพื้นทรายนะครับไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับเป็นพื้นหยาบนะครับไม่ใช่พื้นลื่นครับ
ชมต่อครับ น้องยามานะครับกับ เดินสายบาร์เบอร์เดินสายครับมาดูเสิร์ฟเจ้าเสีย
สิบเก้าสิบหกครับ อะไรจะเกิดขึ้นเราจะสู้ต่อไป
กลับมาใหม่ครับ หรือสนามบอกครับวันนี้ยกขึ้น
ครับ
โอ้โห เจ้า
ครับกรรมการชี้ขาดเรียบร้อยครับ
บาร์เบอร์เดินสายครับเตะหนักเตะแรงครับ
นะครับ สิบ ครับขออนุญาตเรียนแจ้งไปยังอุนซี่ไทยบุญดีนะครับ ลงบอลที่สนามหลังจากจบคู่นี้นะครับ เส้นเอาเอาเส้นหลังเลยครับ อันนี้เสียเสียครับเสีย ครับ ครับเหยียบได้ไม่หลุดครับก็คือเท้าเหยียบเส้นมันแหละครับง่ายๆครับ เอา
สิไปกลางกลางบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวการครับ
ครูก๊อตครับขออนุญาตนะครับครูก๊อตเอาขอให้จบก่อน
สิบเจ็ดสิบเก้าครับ คู่นี้มีผลครับ เอ้ยอย่างนี้คือเสียครับ
สิบเจ็ดต่อสิบเก้าเอาแล้วครับ ยี่สิบต่อสิบเจ็ดแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอาครับแต้มเดียวเกมครับ
แต้มเดียวเกมครับจะเกมไม่เกมครับ
ครับเตรียมเดี๋ยวเกมครับ
เกมไม่เกม
บาร์เบอร์เดินสายกับน้องย่ามาเอครับเกมเกมดูลูกนี้ครับพี่น้องนะครับ
บาร์เบอร์เดินสาย ทำกะ มาเอาแล้วครับ เจ้าปิ๊กยกเจ้าเสีย เอา เอาแล้วครับ โอ้โห ลูกออกครับโอ้โห
ลูกออกครับ
เอาจนได้ครับ โอ
ครับสรุปผล้การแข่งขันคู่นี้เลยครับ
เจมส์นะครับ
ขอบคุณครับน้องย่ามาชนะ ยี่สิบเอ็ดสิบแปดนะครับ
ยี่สิบต่อ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับ